ท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กระผม Somsri Chomtee เลขาธิการพรรคชาติหน้าค่อยพัฒนา ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยฝ่ายแค้น แบบบัญชีรายชื่อสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับวันนี้ก็วันที่ 14 เดือน 6 67 เวลาตี 4:45 ขอผมขออนุญาตกราบเรียนว่า ประเทศไทยของพวกเรา ปกครองในระบอบประชาธิปไตย มีพรรคการเมืองเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน เข้ามาบริหารชาติบ้านเมืองของพวกเรา พรรคการเมืองต่างๆนั้นก็มีหัวหน้าพรรคมีคณะกรรมการบริหารพรรค ลงแข่งขันกันว่าพรรคไหนจะได้สสมากกว่ากัน มีปฏิริษี100 คน แล้วก็มีเขต อีก400 คน รวมเป็น500 คน เพื่อมาพรรคไหนได้ เสียงข้างมาก ตามมารยาทก็เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ปรากฏว่าท่านประธานที่เคารพครับ ปีที่ผ่านมานั้น พรรคก้าวหน้า ได้สสมากกว่า ตามมารยาทก็มีการจัดตั้งมีการ เป็นผู้นำจัดตั้งรัฐบาล จัดตั้งคณะ รัฐมนตรี เพื่อบริหารชาติบ้านเมือง แต่ปรากฏว่า เอาไปเอามา มีพรรคหนึ่งก็ไปจับมือกับ อีกซีกหนึ่ง ก็ทำให้พรรคก้าวหน้านั้น ร่วงลงเป็นฝ่ายค้าน ประเด็นที่กระผมจะพูดในวันนี้นั้น ไม่ใช่ประเด็นนี้ ประเด็นที่จะพูดก็คือว่าการยุบพรรคการเมืองที่แล้วมานั้นเป็นการกลั่นแกล้ง พรรคที่อ่อนแอกว่า กลุ่ม คนผู้มีอำนาจ ผู้มีบารมีในการยุบพรรค ก็พยายามกลั่นแกล้งพรรคการเมือง ซึ่งด้อยกว่าตัวเองนั้น มากมายหลายพรรคที่แล้วมา ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านี้ท่านประธานที่เคารพก็คือการยุบพรรคก้าวไกล พรรคอนาคตก็ถูกยุบไปแล้วพรรคก้าวไกล ทุกคนเซียนการเมืองก็บอกว่าไม่รอด คำว่าไม่รอดไม่ใช่ว่าพรรคก้าวไกลเลวทรามนะท่านประธานที่เคารพไม่ใช่พรรคเลวไกลเสียหาย แต่เพราะว่า สู้อำนาจเก่านั่นไม่ได้ท่านประธานที่เคารพครับ อำนาจเก่าผมไม่พูดอ่ะเดี๋ยวผมโดนฟ้อง ก็คนทุกคนก็รู้ดีแต่พูดไม่ออกอ่ะท่านประธานที่เคารพ พรรคกับผมก็เป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนในขณะนี้ที่กำลังที่มี เวลาขึ้นพูดในวันนี้ ก็ผมกำลังจะบอกว่าการยุบพรรคการเมืองของประเทศไทยเรานั้นฝรั่งเขางง ฝรั่งเขาเห็นว่า no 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 นักเรียนในห้องอ่ะท่านประธานที่เคารพทำผิดคนเดียวอ่ะตีทั้งนักเรียนทั้งห้องอ่ะท่านประธานที่เคารพครับสสทำผิดคนเดียวรัฐมนตรีทำผิดคนเดียว ดันไปยุบพรรคการเมืองเขามันไม่ถูกต้องท่านประธานที่เคารพครับก็ต้องเอาคนนั้นออก ตีนักเรียนคนนั้นทำโทษนักเรียนคนนั้นหักคะแนนนักเรียนคนนั้นท่านประธานที่เคารพนี่อะไรอ่ะหักนักเรียนทุกคนในห้องนั้น ตีนักเรียนทุกคนในทำโทษทุกคน ทำโทษนักเรียนทุกคนในห้องนั้นมันไม่ถูกต้องท่านประธานที่เคารพ เราต้องหาจุดพิกัดที่ถูกต้องหนึ่งหาจุดพิกัดที่ถูกต้อง ในการยุบพรรค คือรัฐมนตรีคนใดสสคนใดทำผิดก็ทำโทษคนนั้นดิ อันนี้อะไรยุบทั้งพรรคยุบทั้งคณะผู้บริหารพรรค มันทำให้เสียบุคลากรไปมากต่อมากไม่ว่าพรรคไหนอ่ะที่โดนยุบนะท่านประธานที่เคารพครับ หรือ เพราะว่าการยุบพรรคนั้น ยกเลิกไปเลยยิ่งดียิ่งดีท่านประธานที่เคารพก็ทำโทษ คนที่สสที่ทำผิด รัฐมนตรีที่ทำผิดไปดิ ไปยุบพรรคเขา ทำไมหรือถ้ายุบก็ยุบแบบยากหน่อยท่านประธานที่เคารพ โดยนำศาลต่างๆที่เกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยเข้ามาไม่ต่ำกว่า5ศาลในการตัดสิน ศาล1ศาล2ศาล3 4ศาล5มี5ศาลท่านประธานที่เคารพครับเอาศาลอะไรมาก็ได้ ศาลที่5เป็นศาลตัดสิน ก็ว่ากันไป กระผมกำลังกราบเรียนว่า หนึ่งการยุบพรรคนั้นไม่ถูกต้องต้องทำให้ถูกต้อง ท่านประธานครับ สองการกลั่นแกล้งพรรคการเมือง ซึ่งอ่อนแอกว่าตัวเองนั้นไม่ถูกต้อง อันนี้คือกระผม ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานผ่านไปถึงรัฐมนตรีผ่านไปถึงท่านสสทุกคนผ่านไปถึงพี่น้องประชาชนทุกคนผ่านไปถึงศาลต่างๆให้ท่านพิจารณาให้ดี ครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ